ทำวงในใช่ไหม ก็วัดเหมือนเดิมให้มันตรงกันเสร็จแล้วปุ๊บขีด ทำไมไม่ตรงวะ เออคิดว่ามันตรงแล้วกัน เก็ตวัดแล้ว ปกติมันจะตรงนะ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะมาทำ ที่มันเป็นเส้นปะ ในภาพตัดอ่ะ มันจะไม่มีเส้นปะ มันจะมีเส้น hidden line เราต้องทำให้มันเป็นเส้น ที่เป็นแบบขีดขีด เราก็วัด เมื่อกี้นี้เราวัดเส้นนี้ไปแล้ว เราก็ต้องมาวัดเส้นนี้ ก็คือ ความกว้างของมันอ่ะ ก็คือ เท่ากับอันนี้เลย เท่ากัน เราขีดให้พอดีขีดแบบนี้
วงนี้ใช่ปะ
ใช่ วงนี้ จึ๊บ มันจะงงมากบอกเลย ขีด ปึ๊บ ทำสองฝั่ง ปึ๊บ เสร็จแล้วอ่ะ ก็จะมาทำ เส้น วงในใช่ไหม ก็คืออันนี้ ก็คือวงเล็กสุด ความกว้างมันจะประมาณเท่ากับท่อนี้เลย เราก็ขีดไว้ก่อนก็ได้ ขีดอันนี้กับอันนี้ไว้ก่อน ประมาณนี้ เราวัด ขีดลงไป ให้พอดีเส้นที่เราขีดไว้ ทั้งสองอัน โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาทำส่วนที่ใหญ่ที่สุด ก็คือกว้าง 20 ใช่ไหม
อืม
แต่เนี้ยมันก็คือเหลือ 20 พอดีละ ก็คือ 10 มันก็จะเหลือ 10 พอดี เพราะว่าเราหาร2ไง เราก็จะใช้ขนาดที่มันตรงกับเส้นวงใหญ่ที่สุด ก็คือเส้นนี้ วงนอกเลย คือเอาง่ายๆมันจะตรงกับ เดี๋ยวนะเอาไม่ใช่ คือจะใช้สเกลอันนี้เหมือนเดิม คือมันจะตรงกับวงนี้
อืม
คือมันจะต้องตรงกับเส้นเนี่ย เอาง่ายๆขีดเลย ปึ๊บ ทั้งสองฝั่ง ให้มันตรงกัน ขีดปึ๊บ แล้วทีนี้เดี๋ยว
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตัดเส้น